คู่นี้จะเป็นการพายชิงที่3เรือยาว30ประเภทเรือยาวเล็กกอเที่ยวที่2เที่ยวแรกปรากฏว่าสาวเมืองเพชรล่องน้ำแดงชนะไปแล้ว1เที่ยวถ้าเที่ยวนี้สาวเมืองเพชรชนะอีกแน่นอนครับรองอันดับที่3ก็คือเจ้าแม่จันทิมาพรแน่นอนครับเที่ยวนี้
นิ่งแล้ว สาวเมืองเพชรแดง จันทิมาพร น้ำเงิน วัดไปพัวพกไปอยู่ตรงไหนแล้วนี่ หายหน้าไปเลย ออก มาแล้ว
พี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับไม่ราช้าดีกว่าไปในเมื่อกรรมการปล่อยออกมาพายกันหน้าตาออกตุ่มมาลุมมาตุ่มเอาอีกแล้วโว้ยร่องน้ำแดงพายแหลงจับสายกันมาสาวเมืองเพชรจากพี่น้องชาวเพชรบุรีร่องน้ำแดงพายกับเรือเจ้าแม่จันทิมาพรจากสุพรรณบุรีไล่บทไล่บีพายแหลงแซงกี้มองตามสายตาสาวเมืองเพชรดาบสวัสดิ์นำมาแล้วประมาณครึ่งลำเรือ
ว้าแล้วมันดังก็เจ้าแม่จันทิมาพรก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้เปิดไปไผ่แรงสู้ต่างคนแต่สัดกลางคนหมดมาไม่กระป่าปูอยู่ไม่ได้เพราะว่าเจอตีพายจะกัดกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมีคำว่าสาวเมืองเพชรไผ่แรงแซงอีกรอบปลอดภัยเมื่อเจ้าแม่จันทิมาพรบอกว่ากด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 ได้กดได้จะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันไม่รู้เพราะว่าฝีพายสกัดกันในนามของสาวเมืองเพชรดูสิมากุ้งหอยปูปลาปลาหลดปลาไหลเต็มเพลินเต็มผาหนีไปอยู่คนละทิศคนละทางแม้แต่พญานาคคนนี้ไปอยู่บนกองไม้ขีดไอ้ลิดเดอะสตาร์ยังไม่กล้าสู้ฝีพายชุดนี้เลย
เอาละไว้หมดไม่หมดหมดไม่หมดไล่กดไล่บี้ไล่กดไล่บี้เอาลุยดูสิว่าเจ้าแม่จันทิมาพรไล่บี้จะตามทันหรือไม่ทันสาวเมืองเพชรดีตามเมืองเพชรดีกำลังใจแรงดีเหลือเกินแรงแซงหนี
ว่าแล้วทำท่าจะเปลี่ยนไปอะไรก็เกิดขึ้นได้ร่องน้ำแดงพายแรงจะแซงนี้แต่ว่าร่องน้ำเงินพายบอดพายพี่พายแรงแซงกี้ในเมื่อจันทิมาพรสาวเพชรจีพรในพลสูสีดูดิเอาละเว้ย
ว้าแล้วไอ้นั่นฉันบอกว่าเฮโลสาวมาสาวเมืองเพชรสาวเมืองเพชรจันทิมาสาว
จันทิมา
เมืองเพชร
เมืองเพชร
จันทิมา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 
เมืองเพชร
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย โอ้ ครับ ผล การตัดสินออกมาแล้วเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ สาวเมืองเพชรล่องน้ำแดง ชนะขาดครับ2 เที่ยว สมใจพี่น้องชาวเพชรบุรีครับสะใจ
มาแล้ว
สุดยอด
มาแล้วมุกกล่องไม่ขีด
<laughs> อ้าว มันขนาดไหนอ่ะคิดดู ลิดเดอะสตาร์มาเมื่อวานยังสู้ไม่ได้นะ
ครับสำหรับเรือเที่ยวที่3นะครับ ขึ้นไปเลยครับ
ดาบวัดไปสดน้ำใบบัวบกอยู่ตรงไหนกำลังต้องการตัวด่วน
ครับ
พบหัวหน้าครับ